นะมาดูกันที่ฟุตบอลไทยกันบ้างนะครับฟุตบอลไทยเนี่ยก็คึกคักน่าดูนะครับมีหลายคู่ที่น่าสนใจ
ค่ะ
เริ่มกันที่คู่ที่เตะกันในวันนี้นะครับสุโขทัยนะครับที่จะบอกว่าผลงานในช่วงหลังๆไม่ดีนะครับเปิดบ้านเจอกับทางการท่าเรือที่แนวรุกในช่วงหลังๆเนี่ย ยิงอุตลุดเลยทีเดียวนะฮะ
อืม
นะท่าเรือเนี่ยเราบอกว่าเกมรุกสุดสะเดาไปเลยนะ
ค่ะ
ต้องบอกนะ
ครับเนี่ย
26 ลูกจาก 8 นัด
อื้อ
ครับ
รวมแล้วนี่ถ้าเกิดว่าเฉลี่ยมาเนี่ยนัดละ
ฮือ
3 ประตูกว่าๆเลยนะ
โอ
ตอนนี้เนี่ยทิ้งห่างทีมที่ยิงเยอะเป็นอันดับ
้
2 อย่าง BG เนี่ยเท่าไหร่รู้ไหม9
ค่ะ
ลูก
โอ้โฮ
นี่แค่ 8 นัดนะ
ครับ
คือตอนนี้เนี่ยคือยิ่งเล่นยิ่งบ้าเลือดอ่ะเหมือนกับบ้าพลังไงนะครับ
อืม อืม เนาะยิงอย่างเดียวเลยอะ
ไล่ยิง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 นะครับแล้วตอนนี้ก็นำเป็นจ่าฝูงด้วย
เนี่ยยิงหมดไม่สนลูกใคร
ใช่นะครับอ่ะนะฮะเดี๋ยวไปดูความพร้อมของสุโขทัยกันก่อนก็แล้วกันนะครับได้เตะกันที่ทุ่งทะเลหลวงนะครับสุโขทัยนะครับเป็นเจ้าบ้านก็จริงว่าผลงานในช่วงหลังๆไม่ดีนะครับคือก็แพ้มา5เกมติดต่อกันนะครับจนอยู่อันดับ15นะครับมี4แต้มจาก7นัดนะครับซึ่ง
อืม
ในแมตช์นี้เนี่ยนะครับ ทางกุนซือลักษณะคำรื่นนะครับก็จะหมดสิทธิ์ใช้งานสรรเสริญลิมวัฒนะที่ติดสัญญายืมตัวมาจากการท่าเรือส่วนเลซิโอโซดาแนวรับชาวบราซิเลียนยังคงต้องเช็คความฟิตอีกครั้ง ส่วนจอห์นบาโจและเนสันโบริยา2ตัวรุกต่างชาติพร้อมที่จะดวลกับทีมเก่าซึ่งคู่นี้เคยอยู่กับท่าเรือมาก่อนนะครับอยู่ช่วงหนึ่งในขณะที่ทางฝั่งท่าเรือนะครับผลงานดีมากนะครับจากฝูงของตารางก็จะได้เฉลิมศักดิ์อักขีพ้นโทษแบนกลับมาช่วยทีมโค้ชอั๋นสุรพงษ์คงเทพนะครับแล้วก็โค้ชโชคทวีพรหมรัตน์กุนซือคุณคู่เนี่ยก็ พร้อมนะครับที่จะส่งผู้เล่นลงสนามแบบเต็มอัตราศึกนะฮะก็ นอกจากจะได้เฉลิมศักดิ์อักขีมาแล้วก็จะผนึกกำลังร่วมกับฟาปูโตสนะครับแล้วก็สุพนันท์บุรีรัตน์ บรินผาลานะครับรวมไปถึงโนบรุชิมุระประกรณ์เปรมพักนะครับแล้วก็คู่สุดหน้าอย่างแฮมิลตันโซเรสแล้วก็บาลอสทาเดลี่
ค่ะ
คือต้องบอกว่าแฮมิลตันโซเรสนะผลงานดีจริงๆนะครับแล้วก็
อืม
super sub ของเขาอย่างธีรศักดิ์เผยที่มาลงมาครึ่งหลังเนี่ยก็มักจะทำประตูได้ด้วยนะครับสถิติการเจอกันของคู่นี้นะครับต้องบอกว่าท่าเรือนั้นค่อนข้างที่จะดีกว่านะครับเจอกันมา14นัดสุโขทัยชนะเพียงแค่2แมตช์เสมอ3แมตช์แล้วก็ท่าเรือชนะถึง9นัดเลยทีเดียวนะครับสุโขทัยยิงได้22ประตูท่าเรือยิงได้31ประตูนะครับส่วนสถิติการพบกันในบ้านของสุโขทัยเนี่ยนะครับเจอกันมา6เกมสุโขทัยชนะ2เสมอ1แล้วก็การท่าเรือชนะ3นะครับนะฮะ เจอกันณเวลานี้ณชั่วโมงนี้ก็บอกว่าท่าเรือนั้นค่อนข้างดีดูดีกว่าเยอะเลย
ไม่
อืม
ทีเดียว
อย่าเรียกว่าค่อนข้างครับ ดีกว่าแบบชัดเจนมากเพราะว่าสุโขทัยเนี่ย
อืม
ที่เปิดสนามมานะครับชนะนัดแรก
อืม
อืม
แล้วตามด้วยเสมอ2นัดนี่ดูหรูนะแต่
ครับ
ค่ะ
หลังจากนั้น5นัด ต่อมาเนี่ยแพ้รวดเลย รวมถึงนัดล่าสุดด้วย
อืม ใช่
ก็สรุปแล้วตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มแกว่งแบบแกว่งลงแบบเห็นได้ชัดมากนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
ขณะที่ท่าเรือตอนนี้นี่เป็นจ่าฝูงนะครับ
โอ้โฮโอ้แล้วมาเจอท่าเรือ
เพราะฉะนั้นเนี่ย ยังไงเนี่ยมันก็ต้องดีกว่าอยู่แล้วนะครับ ถ้าเราดูจากเรื่องสถิติการยิงประตูตอนนี้ท่าเรือเนี่ยยิงได้
ค่ะ
19 นัดมาติดต่อกันแล้วนะ ไม่ใช่รวมถึงในฤดูกาลนี้ต้องย้อนไปถึงฤดูกาลที่แล้วด้วย
ครับ
ค่ะ
19 นัดยิงติดต่อกันมาเลยนะครับ แล้วก็รวมทั้งหมดเนี่ย 19 นัดเนี่ย49 ประตู
อื้อฮื
อืม
คือตอนนี้นี่ฟอร์มกำลังร้อนแรงมากนะครับ
อ
แต่นะครับท่าเรือเองเนี่ยนะครับการเล่นนอกบ้านของพวกเขา 15 นัดหลังเสียประตูอย่างน้อย 1 ประตูทุกนัด
อืม
อืม
คือเอาง่ายๆไม่มีนัดไหนไม่เสียประตูเลย
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือเขาคงจะถือคติว่ายิงได้ยิงไป เดี๋ยวยิงให้มากกว่า
เออ
เออ
แล้วก็ต้องชนะถูกไหม
เออ
ค่ะ
นะครับสุโขทัยเองเนี่ยมีสถิติที่น่าสนใจคือไม่เคยยิงประตูได้เป็นทีมเดียวนะ
อืม
ที่ไม่เคยยิงประตูได้ในครึ่งแรกเลยในฤดูกาลนี้
โอ
ไปยิง้ในครึ่งหลังหมด
ครับ
นะครับแต่ว่ายิงน้อยนะเพราะว่ายิงไปแค่5ประตูจาก5นัดเท่านั้นเองเกมรุก่มีปัญหาชัดเจนมากนะครับพึ่งแต่จอห์นบาโจนะครับขณะที่เนลสันโบนิญญา
อืม ค่ะ ใช ค่ะ อืม
ยังห่างไกลจากฟอร์มการเล่นที่เขาเคยประเดิมเล่นให้กับสุโขทัยอย่างวูบวาบไปเยอะมากคือเหมือนกับฟอร์มตกแล้วขึ้นไม่ขึ้นอ่ะ
อืม ช่วงนี้มัน อืมพอแกว่งแล้วแกว่งเลย
เข็นไม่ขึ้นเลยตอนนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยบาโจแบกเป็นเดอะแบกเกินไป
อืม
อืม
ครับ
ขณะที่ตัวอื่นเองก็ยังไม่สามารถยิ่งไม่มีสรรเสริญลิมวัฒนะ
โอ้โหกลาง
ที่จะมาคอยช่วยแดนกลางด้วยนะก็ลำบาก
โยกลงไปเยอะเลยนะฮะ
ใช่เพราะฉะนั้นเกมนี้
อืม
ถึงเป็นเจ้าบ้านนะ
ค่ะ
สุโขทัยก็มีโอกาสได้แค่เสมอ
อืม
อืม
โอกาสจะชนะถึงชนะท่าเรือเลยยากเพราะอะไรแนวรับพวกเขาก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม
อืม
นะอันนี้คือวิเคราะห์แบบสั้นๆให้ฟังแล้วกันว่า
ครับ
แนวรุกของท่าเรือเนี่ยคุณปิดใครอีกคนหนึ่งเขาก็ยิงได้
ใช่
อืม
คุณไปปิดทาเดลี่เหรอเดี๋ยวทางแฮมิลตันเขาก็โหม่งเข้าเขาก็ชงให้เพื่อน
ก็
อืม
มีโจ๊กเกอร์อีกตัวหนึ่งกับธีรศักดิ์เผยพิมายก็ลงมาก็ยิงได้เหมือนกันอืม
ก็คือเอาง่ายๆว่าเป็น
อืม
pattern แล้วตอนนี้เอาคู่กองหน้าต่างชาติลงก่อนทาเดลี่กับทางฝั่งของแฮมิลตัน
ใช่
อืม
ถ้ายิงไม่ได้หรือปิดเกมไปแล้ว
ครับ
อา
ส่งธีรศักดิ์ลงไปปิด job เรียกความมั่นใจอีกที
อ
อืม
นะ
า
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา